สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่องวิววอลเล่ Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ 26 เมษายนนี้ สื่อโคลัมเบียรายงานข่าวว่าผู้รักษาประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะคว้าไปเฝ้าเสาในฤดูกาลหน้าไม่ใช่บิ๊กเนมหรือตัวท็อปของสโมสรชั้นนำใดๆแต่เป็นจอมหนึบนอกสายตาอย่างโดมินิค ลิวาโควิชของดีนาโมซาเกบที่กำลังมีการเจรจากันอยู่และจะมีการยื่นข้อเสนอทาบทามเป็นทางการเร็วๆนี้สถานการณ์ของนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังง่อนแง่นเนื่องจากมือหนึ่งที่ยืนมานานกว่า 10 ปีอย่างดาบิด เด เคอายังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่ได้จากที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้เนื่องจากดาบิด เด เคอาแล้วยังเป็นที่คาดว่าดีนเฮนเดอร์สันที่ตอนนี้เล่นแบบยืมตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะถูกขายออกเช่นเดียวกับแบ็กอัพอย่างทอมฮีตันและแจ็คบัตแลนด์จากเรื่องนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกเชื่อมโยงกับนายทวารคนใหม่ 4-5 รายอย่างไรก็ตามล่าสุดสปอร์ตสเกโนเวสติสื่อในโคลัมเบียระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวลิวาโฮวิชไปเป็นการเซ็นสัญญารายใหม่ลำดับต้นๆของตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้รายงานยังระบุอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีการเจรจาคืบหน้าด้วยดีกับทางดีนาโมซาเกบอีกทั้งการย้ายทีมยังสามารถทำได้อย่างสะดวกโดยการที่ลาวาโฮวิชมีค่าฉีกสัญญาเพียง 10 ล้านยูโรเท่านั้นสำหรับลิวาโฮวิชวัย 28 ปีอยู่กับดีนาโมซาเกบมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วโดยลงสนามรวมไปแล้ว 300 นัดทำให้ต้นสังกัดและที่ผ่านมาพอสร้างชื่อได้บ้างจากการรับใช้ชาติให้โคลัมเบียในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เช่นยุโรป 2020 หรือฟุตบอลโลก 2022 ที่ทีมจบอันดับ 3 ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะทำการเซอร์ไพรส์จ่อดึงมือประตูคนใหม่นอกกระแสมาเฝ้าเสาในซีซั่นหน้านะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ